สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ Inten รายการที่จะทำให้ทุกท่าน Inten ไปกับโลกของธุรกิจการเงินและการลงทุน วันนี้อยู่กับผมบิ๊กสุพนัท สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ Reflation นะครับ Reflation เนี่ยคืออะไรนะครับ มันคือเอ่อภาวะเศรษฐกิจนะครับที่กำลังจะมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวนะครับ ไม่ว่าอาจจะมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการเงินหรือนโยบายการคลังเองก็แล้วแต่ สาเหตุที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเศรษฐกิจเนาะในประเทศไทยหรือว่าบางประเทศเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวอยู่ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวัฏจักรเศรษฐกิจพวกนี้เนี่ยก็จะมี ถดถอย มีฟื้นตัว มีเติบโต แล้วก็มีเติบโตเต็มที่ นะครับ อันนี้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านช่วงวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างประเทศจีนตอนนี้นะครับ ก็ ประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสี่มาเนี่ย ปรากฏว่าเอ่อขยายตัวนะครับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับอาจจะมองได้ว่าเป็นสัญญาณนะครับ ที่บอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวนะครับ จากจีน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อมาตรการนะครับ นโยบายการเงินการคลังจากทางฝั่งอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบ ผ่านนโยบายการเงินเองหรือ นะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลังจากไบเดนเองก็แล้วแต่ วันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบเรื่องของเอ่อคำว่า reflation มามามาชวนกันคิดกันนะครับว่าเอ่อ reflation เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง นะครับ การที่เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ย จะมีผลอะไรที่ตามมาบ้าง และเอฟเฟกต์อะไรที่จะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปอย่างมีเสถียรภาพ ทีนี้มาดูกันต่อครับว่าหลังจากที่ตัว ประเทศต่างๆเริ่มมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการคลังผ่านนโยบายการเงินแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณเงินในระบบสูงขึ้น อันนี้ผมจะพูดถึงตัวของนโยบายการเงินนะครับ ส่วนทางฝั่งการคลังเองก็จะเป็นการที่ภาครัฐเนี่ยอาจจะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ประเทศเนี่ยมีการพัฒนาขึ้น พอประเทศในละแวกนั้นมีการพัฒนาขึ้น ก็อาจจะมีการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้น พอการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคนก็มีรายได้เพิ่มขึ้น คนก็นำไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น อันนี้จะเป็นเหตุผลแรกครับที่ทำให้ เศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัว แต่ผลที่ตามมาครับคือระดับราคาของสินค้า จะเพิ่มขึ้น หรือเรียกว่าเงินเฟ้อที่มาจากฝั่ง demand พอหลังจากที่เงินเฟ้อเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย แน่นอนครับว่าธนาคารกลางเนี่ยก็ต้องมีการพยุงเศรษฐกิจนะครับไม่ให้มันร้อนแรงเกินไปนะครับด้วยการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย หรือเป็นการพยายามที่จะดึงเงินออกมาจากระบบ นะครับออกมาจากมือประชาชนมาอยู่ที่ธนาคารกลาง แล้วทีนี้ครับมาดูกันต่อว่าตัว ผลจาก reflation เนี่ยหรือว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับสินทรัพย์อะไรบ้าง นะครับอย่างแรกผมขอพูดถึงเรื่องของ bond yield ก่อน นะครับหรือว่าอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาล ทุกวันนี้นะครับตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ ประเภทหนึ่งที่ปราศจากความเสี่ยง แล้วตัวอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรเนี่ยจะวิ่งไปในทิศทางเดียวกับอัตราดอกเบี้ยโลก นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วย และคำถามต่อมาครับคือว่าการที่พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมีอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าจะไปกระทบกับตลาดการเงินด้านอื่นหรือไม่นะครับคำตอบคือว่ากระทบกับตลาดหุ้นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสูงขึ้นเนี่ย หมายความว่า ตัว earning yield gap นะครับหรือว่าส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนจากตลาดหุ้นกับพันธบัตรรัฐบาล นะครับมันแคบลง หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าวันนี้เราลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย วันนี้ครับถ้าอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรสูงขึ้นสู้เราไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าดีกว่า นะครับแต่อาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าตลาดหุ้นนิดนึง นะครับแต่ว่าช่วงกว้างหรือว่าสเปซส่วนต่างตรงนี้มันจะแคบลงนะครับทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย อาจจะน้อยลง แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับถ้าเกิดว่าตัวแกปตัวนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วมันทำให้กำไรจากตลาดหุ้นเนี่ยสูงขึ้น นะครับตัวแกปนี้มันก็ยังคงกว้างต่อไปได้ นะครับสำหรับ effect effect แรกนะครับที่ เกิดขึ้นหลังจากเกิด reflation ส่วน effect ตัวที่สองครับการเกิด reflation เนี่ยมันจะกระทบตลาดหุ้นยังไง นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิด reflation อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น อุตสาหกรรมที่ได้รับประโยชน์เต็มๆเลยก็คืออุตสาหกรรมการเงิน Finance หรือว่าแบงก์ นะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้การเงินแน่นอนครับเขามีรายได้หลักจากเรื่องของดอกเบี้ย จากการให้สินเชื่อเป็นหลัก นะครับ ทีนี้สำหรับตลาดพันธบัตร นะครับตลาดหุ้นจบไปแล้วทีนี้ตัวสุดท้ายครับในเรื่องของทองคำหลักๆแล้วนะครับราคาทองคำเนี่ยจะวิ่งผกผัน หรือว่าวิ่งสวนทางกับ Real Yield นะครับ Real Yield ก็คือตัวอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรลบด้วยอัตราเงินเฟ้อที่คาดหวัง คือต้องบอกกันว่าช่วงที่ผ่านมาครับตัว Real Yield เนี่ย ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขาลง นะครับซึ่งตัวเลขปัจจุบันเนี่ยก็คือยังติดลบอยู่นะครับสำหรับตัว Real Yield ติดลบนะครับความหมายคือว่าสมมุติวันนี้เราซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับให้อัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการคาดหวังเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย ได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เงินเฟ้อเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับว่าเราจะขาดทุน ทำให้เงินเนี่ยบางครั้งต้องวิ่งหาอัตราผลตอบแทนที่ดีกว่า นะครับด้วยการอาจจะไหลไปลงที่ตลาดหุ้นทองคำเอง นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำเป็นขาขึ้นเพราะว่าตัวเรียวยิวติดลบแต่ว่าล่าสุดครับตัวเรียวยิวจากติดลบนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการเด้งขึ้นมาแล้วก็คือติดลบน้อยลง นะครับแล้วเวลาที่เรียวยิวปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆก็บอกว่ามันจะส่งผลกระทบกับตลาดเงินทั่วโลกนะเพราะว่าเงินเนี่ยจะไหลกลับเข้าไปสู่ สินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำ ที่สามารถให้อัตราดอกเบี้ยได้ ซึ่งต่างจากทองคำนะเวลาที่ทองคำเวลาที่เราซื้อทองคำเนี่ยมันไม่มีรูปแบบกระแสเงินสดหรือว่าดอกเบี้ยจ่ายมาให้กับเรา นะครับแถมความเสี่ยงสูงแต่ว่าถ้าเรียวยิวปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ย ความน่าสนใจที่จะลงทุนในตลาดพันธบัตรก็มีมากขึ้นไปด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งหรือปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะกดดันราคาทองคำ อันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปภาพรวมสั้นๆนะครับว่าเวลาที่เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวเนี่ยมันจะ เกิดเอฟเฟกต์กับสินทรัพย์แต่ละประเภทยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าเวลาที่เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยสิ่งที่ตามมาแน่นอนคือการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นคนมีรายได้มากขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหรือเรียกว่าเงินเฟ้อแล้วเวลาที่เงินเฟ้อเพิ่มตัวขึ้นเนี่ยเราก็ จะได้เห็นนะครับนโยบายการเงินนะครับด้วยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย พอเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนครับว่า ผลตอบแทนในรูปแบบ Fixed Income อย่างพันธบัตรเนี่ยก็จะดูน่าสนใจขึ้นมาทำให้บางครั้งในระยะสั้นเนี่ยเงินนะครับจะไหลเข้าสู่ Fixed Income หรือว่าตัวของพันธบัตรรัฐบาล แต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยเงินเฟ้อมีการเร่งตัวขึ้นแรงนะครับก็อาจจะเป็นบวกกับราคาทองคำได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม อัปเดตอยู่ตลอด สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับส่วนถ้าอยากให้ผมพูดเจาะลึกเรื่องไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ